ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลากรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ พิธีปิดกิจกรรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพโต๊ะครู ผู้ช่วยโต๊ะครู ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปอเนาะสานใจสู่การพัฒนาณห้องประชุมพญาตานีโรงแรมเซาท์เทิร์นวิวปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มอบประกาศนียบัตรให้โอวาทและปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพโต๊ะครู ผู้ช่วยโต๊ะครู ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปอเนาะสานใจสู่การพัฒนา โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเลขาสอบต.นายธีรวิทย์เทียนคะโรจน์ ผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษ ดอกเตอร์แวดือราแมมะมิงจิ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี บาบอมูฮัมหมัดซูวรี สาแล นายกสมาคมสถาบันศึกษาปอเนาะ หัวหน้าส่วนราชการ ในอำเภอในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง สถาบันศึกษาปอเนาะในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และสตูล สมาคมเยาวชนสานใจไทย สู่ใจใต้คณะกรรมการสมาคมสถาบันการศึกษาปอเนาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการสัมมนาเป็นจำนวนมาก โดยการสัมมนาครั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุดประสบการณ์และต้นทุนการทำงาน พัฒนาการศึกษาของสถาบันปอเนาะ มีการบรรยายพิเศษปอเนาะสานใจสู่การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อบรมเชิงปฏิบัติการคิดและแบบผู้นำยุคใหม่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้พลังสตรี ขับเคลื่อนปอเนาะในโลกที่ท้าทาย การเสวนาโต๊ะครูอะมานะ และการคาดหวังของสังคมในโลกที่ท้าทาย อบรมเชิงปฏิบัติการสื่อสารอย่างเข้าใจ เพื่อพัฒนาเยาวชนและคนรุ่นใหม่ ห้าสิบ คน เดินทางไปดูการศึกษาในจังหวัดสงขลา นำเสนอการปฏิบัติการการพัฒนาปอเนาะแบบมีส่วนร่วม ปาฐกถา เส้นทางสานใจไทยสู่ใจใต้ ปอเนาะกับการพัฒนาชุมชน การบรรยายพิเศษ ปอเนาะกับบทบาทด้านการพัฒนาสังคม ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ และภายในพิธีมีการมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยโต๊ะครู ยี่สิบ คน มามา สาม คน เด็กสานใจไทย เก้า คนตามที่สอบต.ได้ร่วมกับมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สมาคมสถาบันการศึกษาปอเนาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ สมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ ขับเคลื่อนกิจกรรมโดยการจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรม เพื่อเป็นการหนุนเสริมต้นทุน เสริมทักษะความรู้ความเข้าใจในมิติต่างๆ ให้นำไปใช้ในการขับเคลื่อนงาน พัฒนาสถาบันศึกษาปอเนาะและชุมชน และให้เป็นเข็มทิศนำทางความสันติสุขของจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้ได้ดำเนินการมาแล้ว หนึ่ง รุ่น โดยมีสถาบันปอเนาะเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ แห่ง เมื่อช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ จังหวัดสตูล ครั้งนี้จึงเป็นกิจกรรมสัมมนาในรุ่นที่ สอง โดยมีการบูรณาการและกระบวนการขับเคลื่อน สาม หลักคือ ต้นน้ำเป็นการคัดสรรกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมสัมมนา โดยสมาคมสถาบันศึกษาปอเนาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลางน้ำเป็นการจัดกิจกรรมสัมมนาโดยคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เป็นผู้ออกแบบหลักสูตร และ สอบต. มูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินการจัดกิจกรรมสัมมนา และปลายน้ำ การพัฒนาชุมชนของสถาบันศึกษาปอเนาะ โดยมีอำเภอ สอบต. มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการและสนับสนุน เพื่อนำความรู้ไปปรับใช้ ยกระดับสถาบันการศึกษาปอเนาะเป็นต้นแบบด้านการพัฒนาชุมชนต่อไป